เฮ้ย กูไม่อยากเรียนเลยว่ะ
เออกูก็ไม่อยากอ่ะ
เออกูเหมือนกัน
โดดเรียนปะล่ะ
ไปไหนอ่ะ
โลตัส
เออโลตัสนั่งเล่นกว่าเว้ย
ก็ไปดีเที่ยว
ไปดิปะ ปะหาอะไรกินด้วย โลตัสดีกว่าเว้ย
หยุดหยุดจะไปไหนกันนะ จะไปไหนจะไปไหนกลับมานี่กลับมานี่มาไหน
วุ้นเป็นไงบ้าง
เจ็บมากปะเพื่อน
โหถามมาได้เจ็บดิเกาะรถขนาดนั้นอะ
ประกันหรือยัง
ยังเลยอะ
แล้วทำไมไม่ทำประกันทำง่ายแสนง่าย
ไม่รู้ว่ามีประโยชน์ยังไงอะ
1 มีเงินใช้ในยามฉุกเฉินจากการกู้ สร้างวินัยการออมเพื่อใช้ในยามชราหรือเป็นทุนการศึกษา ได้รับผลตอบแทนจากการที่บริษัทนำดอกเบี้ยประกันภัยไปลงทุน ลดหย่อนภาษีได้สำหรับกรมธรรม์ที่มีระยะเวลาเอาประกันภัยตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป ความคุ้มครองและความมั่นคงให้แก่ครอบครัว
ฟังจากประโยชน์ของประกันกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมมาทำประกันนะคะทุกคน